อืมได้กว้างเลย
จังได้แล้วนี่
ห้ายอดทอมไปเสียบ
เจ็บยอดเนาะ
ครับผม
ห้าการแดงอ่างกัง ไปเสียบยอด
นี่มันหั่นไปซ้ำกลาง เดี๋ยว
อ่าแดงแดง
หนึ่งสองสาม
นี่การแดง แต่ไม่กัง
ให้อันอยู่สายกว่า หนึ่งสองสาม ตอนนี้เราได้ยอดมาเลยครับเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเสียบกันเลยนะครับ เบียกยอดมาเรียบร้อยเลยครับ ของการแดงห้างกลางครับมีกลางกลางง่ายๆมันนี่ครับ มันมันมันขึ้นครับ มั่งดีไป
นี่นะครับตอนแต่เรากำลังจะเอามาเสียบยอด
ต้องรีบไปออกนะครับนะ
เอาให้เลือกกี่ใบอะให้เลือกแต่ยอดอะ
เนี่ยเนี่ยใบนี้ที่เราแบ่งถึงแบบเดียว
อ๋อ
ไปหนึ่งหนึ่งสองสาม เสียบผม มัน
ของเราทำ ตอนเดียวที่ สี่คนเลยเนาะ
มัน ต้องไงเปลือกมันสองอันนี้ตรงๆกัน ข้างหนึ่งไม่ตรงไม่ใส่ อ่าให้เปลือกมันชุนกันช่องข้างให้ตรงกันข้างนี้ไม่ตรงไม่ใส่ น้ำเลี้ยงมันจะได้ชุ่มถึง ขึ้นมาครับ
อืม
ก็มัดเชือก ถุงครับ
แล้วต้องตอนเนี้ยจัง
ช่องอันนี้อายอดนี้ติดโกนถึงเอาของช่องอันนี้มารวบ ทีร่างครับรวบรวบกันนี้ครับ
รวบเปลือ อืม
พอมันทับตรงนี้แล้วครับ
รวบตึงเป็นซี่โคนเลยเนาะเจียน
นั่น เลขโอนว่ามันจะตายไหม <laughs> อาทิตย์นึง แต่ว่าเราไม่ต้องรดน้ำมัน ถ้ารดน้ำน้ำเดียวมันจะออกตรงนี้ เสร็จไปหนึ่งตอนครับ ไอ้เสร็จหนึ่งคู คูต่อไป
เดี๋ยวค่อยมาเลยเวลา เวลามันติดแล้ว อัปเดตตอนต่อมนะครับ ให้เตเสียบยอดวันนั้น นี่ครับผ่านมาประมาณ สิบเอ็ดวันแหละ อันนี้แกะตุ้งแล้ว
อืมจับเลยไหม อืมมาอีกเนื้อเดียวกันเลย
อ๋อ
แต่ถึงว่าร้อนเราต้องต้องต้องหมุนนะ
ได้เลย ติดแล้วตอนนี้ ติดหมดเลย
อ่าตอนนั้นพวกเกลออกมาแล้วนะ ตอนต้นซึกกันต้นซึกกัน นั้นตอนที่ทำโกนนะพวกเกลออกมาเนี่ย
ติดหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดสิบสองต้น นี่ ติดหมดเลย ทีนี้ก็รอเวลาเอาลงลุ่ม เอาลงปลูก เดี๋ยวค่อยมาใต้ให้เลยอีกทีก่อน เวลาเอาลงปลูกแล้ว คลิปนี้ก็ตามนี้ก่อน สวัสดีครับ